บ่าวที่สวัสดีพี่ๆน้องอีกคือเก่านะครับผมมาเจอกับผมอีกแล้วนะครับกับแนวทางฮานอยประจำวันจันทร์ที่ 24 นะครับพฤศจิกายน 68 นะครับทางช่องบ่าวทีพารวยเสียงแจ้วๆมาอีกแล้วตอนเช้าๆนะครับผมเนาะอ่ะก่อนอื่นบ่าวทีขอสวัสดีนะครับพี่ๆสมาชิก FC ขาประจำขอสวัสดีนะครับพี่ๆสมาชิกผู้ที่เข้ามาติดตามใหม่ด้วยนะครับผมเนาะอ่ะมาตามกันต่อสลับแนวทางฮานอยวันนี้นะครับโอ้โหนะครับมาพร้อมกับอากาศที่สดชื่นในมาชิกนะฝนตกคือเขานะครับสำหรับตอนนี้นะครับตกทั้งวันนะครับสำหรับฝนนะครับผมนะครับ ยังไงก็นะครับขอเป็นวันดีๆสำหรับพี่ๆสมาชิกทุกคนไว้ด้วยกันแล้วกันเนาะนะครับเข้ามาแล้วขอคนละ1ไลค์1ใจด้วยนะสมาชิกนะครับผมเนาะนะครับแล้วก็ในวันนี้นะครับผมมีแนวทางธูปมงคลกุมารไข่นะครับจุดเสริมจันทร์พุธศุกร์ในสมาชิกนะครับเป็นแนวทางมงคลนะถ้าเกิดที่ชอบก็อย่าลืมไปขอพรตะไคร่เพื่อตะไคร่หนุนโชคหนุนดวงนะครับตะไคร่ก็ว่ามีพลังอยู่ในสมาชิกนะครับรัฐบาลไทยผมลงคลิปเลยนะสมาชิกสำหรับแนวทางรัฐบาลไทยประจำวันที่1นะครับธันวาคมนะครับแนวทางสูตรก็คือว่าเด่นดีนั่นแหละสำหรับแนวทางรัฐบาลไทยวันนี้มีลาวพัฒนาด้วยนะสมาชิกนะครับลาวพัฒนาก็นะครับคันนี้คือเก่าเนาะนะครับก็จะมีไลฟ์ทักทาย 18 นาฬิกาเนาะสำหรับหน้าไลฟ์นะสมาชิกอ่ะเดี๋ยวมาสรุปผลกันนะครับสำหรับแนวทางฮานอยเมื่อวานมัดรวมนะว่าเป็นอย่างไรเนาะนะครับไปสู่เป็นแนวทางเนี่ยสมาชิกแนวทางมีเข้ามีหลุดนะสำหรับผู้โชคดีบางครั้งอาจจะมีดวงเข้ามาเสริมเข้ามาเกี่ยวข้องสำหรับแนวทางผมก็คัดแล้วล่ะนะครับสำหรับสูตรแนวทางเนาะขอสรุปผลก่อนนะครับผม ไม่ชัดเจนอย่างไรไม่เข้าใจอย่างไรในการอธิบายแนวทางสมาชิกก็สามารถที่จะคอมเมนต์ใต้คลิปผมไว้เนาะนะครับอ่านทุกข้อความอ่านทุกคอมเมนต์นะครับก็ขอบคุณไว้ด้วยกันแล้วกันเนาะนะครับผมอ่ะนะครับเทียบเคียง4นอยนะเป็นมัดรวมนะครับผมเมื่อวานผมเด่น3กับ7เนาะนะครับมีนอยกิจนะ นอยกิจนะครับ พิเศษนะ ปกติเนาะ แล้วก็ VIP นะครับเทียบเคียง4นอยในสมาชิกนะครับนะครับ นอยกิจนะ21990เนาะนอยกิจเนาะ219นะ90นะครับสำหรับเฉพาะกิจเมื่อวานพิเศษ86867เนาะ868เนาะแล้วก็67นะครับแล้วก็ปกตินะ004นะครับ004แล้วก็44นะสำหรับปกติแล้วก็ VIP 71596เนาะ715เนาะ96นะครับสำหรับในรอบ VIP เดี๋ยวมาสรุปผลกันนะครับ เมื่อวานว่าเป็นอย่างไรนะครับสำหรับแนวทาง ฮานอยนะครับก็ลุ้นกันทุกวันนั่นแหละนะครับผมอ่ะนะครับมาดูนะครับสรุปผลเนาะนะครับเมื่อวานเนี่ยวันที่23นะครับวันอาทิตย์นะครับเมื่อวานนะครับนะครับลุ้นเบิ้ลว่าเบิ้ลลงหรือเปล่านะครับเบิ้ลลงอยู่นะเมื่อวานนะพี่มาชิกผมเด่น3กับ7 7กับ3นะครับสำหรับเมื่อวานนะเป็นมัดรวมนะวิธีปลอดภัยก็คือในตัวเด่นเนาะนะครับเทียบเคียงซีน้อยน้อยกินนะพิเศษปกติแล้วก็ VIP นะมาชิกอ่ะมาดูกระชาตินิดหนึ่งนะครับกระชาติเนี่ย718 71803เนี่ยมาชิกนะครับ71803นะครับ7ไปอยู่สลักร้อยนะครับ03มีไหม03ชุดนี้เลย30มากลับตัวนะครับโอ้โหแต่ว่า7ไปอยู่หลักร้อยนะครับไม่มี3ที่นั่งเนาะอันนี้คือกระชาตินะ อันนี้คือกาชาดขอสรุปผลก่อนเนาะ อันนี้คือกาชาดนะครับ7ไปอยู่หลักร้อย718เนาะแล้วก็ นอยกิจนะ21990 219นะครับ90ผมเด่น3กับ7นะไม่ลงเนาะ ไม่ลงนะครับสำหรับเฉพาะกิจพิเศษ868 67 868นะครับ67นะครับมีไหม67โหมาในตัวนี้เลยช่วงนี้นะครับนี่นะครับ7667นะมากลับตัวนะครับ มากลับตัวเนาะนะครับ ใครตามรอบพิเศษนะครับในตัวนี้เนี่ยถือว่าโชคดีเมื่อวานนะครับแต่ต้องเดินทางไปต้องเดินทางกลับด้วย นะครับถ้าเดินทางขาเดียวเนี่ยนะครับ ไม่ได้ชื่นใจเลยนะครับผม ไม่โชคดี868เนาะ868ไม่มีโอ้โห8 หาม6เมื่อวานนะครับแล้วก็ปกตินะ00444โอ้โหเบิ้ลลงเบิ้ลหน้าแล้วก็เบิ้ล นะครับ44อีกเอ้านะครับผม3กับ7เมื่อวานนี้3ไม่รักเราเลยเมื่อวานนี้3ไม่ลงนะครับ VP นะครับ71596นะ71596นะ3กับ7 7เป็นหลักร้อยเลยในมาชิแล้วก็56อ่ะนะครับ ไม่ลงสำหรับรอบ VIP กับปกติเนาะก็ทำเต็มที่และสำหรับเมื่อวานสรุปเมื่อวานมาในรอบพิเศษนะมาในตัว เน้นด้วยนะครับแต่มากลับตัวนะครับก็ทำเต็มที่แล้วอันนี้คือกาชาดเนาะนะครับ3003นะครับนะครับก็ดีใจกับสมาชิกผู้โชคดีด้วยสำหรับเมื่อวานวันนี้ตามกันต่อนะสมาชิกสำหรับวันนี้เนาะนะครับวันนี้ก็คัด เน้นเหมือนเดิมนะสำหรับแนวทางนะครับเป็นสูตรมีแนวทางนะจะชอบแค่ไว้จุดไว้นะสมาชิกนะครับก็คัดเลยละสำหรับวันนี้ นะครับสำหรับผู้โชคดีบางครั้งอาจจะมีดวงเข้ามาเสริมเข้ามาเกี่ยวข้องเนาะนะครับผม นะครับ วันนี้ผมก็จะมีไลฟ์ทักทายนะ18 นาฬิกาในสมาชิกนะครับผม นะครับนะครับตามกันต่อสำหรับแนวทาง ฮานอยวันนี้นะครับทางช่องบ่าวทีพารวยนะครับผม ฮานอยวันนี้เนาะ ฮานอย วัน นี้นะครับโอ้โหช่วงนี้ฝนตกทุกวันเลยในมาชิกนะฮานอยวันนี้วันที่24เนาะนะครับ 24/11นะทับ68เนาะนะครับนะครับคัดแล้วสำหรับวันนี้นะยังไงขอเป็นวันดีๆใส่สมาชิกทุกคนไว้ด้วยกันแล้วกันเนาะ นะครับผม เป็นมัดรวมนะครับผมไม่ได้แยกหน่อยเนาะ เป็นมัดรวมนะครับมาดูตัวเด่นนะสำหรับสายออกกำลังกายเนาะ เด่นตัวนี้นะครับ วันนี้ผมเด่นนี่นะครับ5นะกับ7นะเด่น5กับ7 7กับ5นะในตัวเด่นนะครับ ชอบแคปเลยนะครับบางทีเข้ามาเป็นคู่นะวิธีปลอดภัยก็คือในตัวเด่นเนาะสำหรับสายออกกำลังกายเนาะแต่ตามด้วย2ตัวเด่นเด่น2ตัวเนาะ2ตัวเด่นเนาะ นะครับเด่น2ตัวไม่ชัดเจนยังไงที่มาชิกพิมพ์คอมเมนต์นะครับพิมพ์ใต้คอมเมนต์ใต้คลิปผมไว้นะครับคอมเมนต์ใต้คลิปผมไว้เนาะนะครับ2ตัวเด่นเด่น2ตัวนะเด่น5นะครับผม52เนาะนะครับ53นะ54นะเด่น5นะที่มาชิกเด่น7อ่ะ76นะ 78 70 นะเมื่อวานนี้นะครับ <laughs> นะครับก็76มาใน76เมื่อวานนี้มากลับตัวนะครับไม่เป็นไรนะครับแนวทางมี โอกาสหมดแหละนะครับเบิ้ลก็55กับ77นะสำหรับแนวทางเบิ้ลในมาชิก นะครับตรงใจหรือเปล่าตรงใจแคปนะครับผม นะครับเดี๋ยวมาเน้นในชุดจับคู่เด่น2ตัวเนาะ นะครับมาดูในตัวเน้นนะครับสำหรับในชุดจับคู่เด่น2ตัวเนาะเด่น557นะบางทีเข้ามาเป็นคู่เนาะนะครับเด่นละ3ชุดนะสำหรับในชุดจับคู่เด่นเด่น5ก็จะมี52 53 54นะเด่น5 54 45นะเดินทางไปอย่าลืมทางกลับในมาชิกบางทีก็ต้องระวังในตัวรองด้วยเนาะนะครับ ทุกตัวเลขถือว่าคัดแหละนะและเด่น7อ่ะ7 6 7 8 7 0ผมเน้นนะครับ78 87ในมาชิกสำหรับ เด่น7นะครับช่วงนี้ระวังกระโดดหัวหน่อยเนาะนะครับ7 6 7 9เนาะนะครับแต่ว่าผมเน้น7 8นะฮิมาชิกสลับในตัวนี้เนาะนะครับทุกตัวเลขถือว่าคัดแล้วแหละนะครับทั้งตัวเด่นแล้วก็ตัวรองนะครับวงสีแดงๆคือตัวเด่นนะแต่ที่ไม่ได้วงคือตัวรองเนาะนะครับ55กับ77นะสำหรับแนวทางเบิ้ลวันนี้ยังไว้ใจไม่ได้นะครับวันนี้เบิ้ลวันจันทร์นะครับผมแคปเลยนะสำหรับในชุดจับคู่เด่น2ตัวเนาะนะครับแล้วตามด้วย3ตัวเด่นนะ3ตัวเด่นเนาะ3ตัวเด่นเด่น3ตัวนะครับ3นะครับ5 4นะแล้วก็6 7 8เนาะแล้วก็8 7 0นะในชุด3ที่นั่งก็3ชุดอีกคือเก่านะครับผมนะครับ3ที่นั่งยังนะครับเอา2ที่นั่งก่อนเนาะนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมย้อนอีกรอบหนึ่งในมาชิกสลับในทางลาวพัฒนาผมไม่ใช่ฮานอยนะครับ <laughs> โทษทีนะครับ จะหลุดไปลาวพัฒนานะครับฮานอยประจำวันจันทร์ที่24นะ พฤศจิกายน68เนาะนะครับเป็นมัดรวมในมาชิกนะครับแต่ในบ้านเขียวก็จะมีแยกหน่อยเนาะนะครับ5775นะครับสลับในตัวเด่นวิธีปลอดภัยก็คือในตัวเด่นสลับสายออกกำลังกายเนาะ52 53 54เด่นละ3ชุดนะเด่น5ผมเน้น54นะครับเดินทางไปอย่าลืมมาทางกลับและเด่น7อ่ะ76 78 70ผมเน้น78สำหรับเด่น7นะครับทุกๆตัวเลขเนี่ยถือว่าคัดหมดเลยนะครับทั้งตัวเด่นแล้วก็ตัวรองในมาชิกนะครับผมสำหรับช่วงนี้ระวังกระโดดหัวเนาะ6กับ9ในมาชิกถ้ามีกำลังนะครับผม55กับ77สลับในทางเบิ้ลวันนี้นะครับยังไว้ใจไม่ได้วันนี้เบิ้ลวันจันทร์นะครับผมเมื่อวานเบิ้ลวันอาทิตย์นะครับอ่ะนะครับแคบเลยนะสำหรับชุดจับคู่เด่น2ตัวและ3ตัวเด่นก็มี3 5 4 6 7 8 แล้วก็8 7 0นะครับอันนี้คือ3ที่นั่งนะครับตอนนี้ยังนะครับผมอ่ะนะครับยังไงขอเป็นวันดีๆสำหรับพี่ๆสมาชิกทุกคนไปด้วยกันแล้วกันนะครับสำหรับแนวทางฮานอยวันนี้นะครับก็คาดแล้วนะครับขอให้มา2ที่นั่ง3ที่นั่งสำหรับวันนี้นะครับผมเนาะอ่ะนะครับขอบคุณทุกคอมเมนต์ดีๆขอบคุณทุกๆการไลค์การแชร์จากสมาชิกขอบคุณทุกๆการติดตามจากสมาชิกที่มาติดตามใหม่ไปด้วยกันแล้วกันเนาะนะครับสำหรับสมาชิกที่มาติดตามใหม่ก็อย่าลืมทักทายเนาะสวัสดีนะครับหรือจะส่งสติ๊กเกอร์ก็ได้คือกันนะครับเวลาผมลงคลิประบบจะได้แจ้งเตือนนะครับเวลาผมไลฟ์นี่ระบบจะได้เด้งแม้ระบบไม่เด้งนะผมก็จะ มีไลฟ์ทักทาย 18 นาฬิกาเนาะนะครับพูดคุยกันให้มาชิกนะครับอ่ะนะครับทั้งลาวพัฒนาและก็ฮานอยวันนี้นะครับยังไงขอเป็นวันดีๆสำหรับสมาชิกทุกคนไว้ด้วยกันแล้วกันนะครับเลขธูปกุมารไข่นะผมจุดเสริมจันทร์พุธศุกร์นะครับก็ชื่นชอบก็อย่าลืมไปขอพรตะไคร่เพื่อตะไคร่หนุนโชคหนุนดวงนะครับโชคดีเป็นของทุกคนนะครับช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยอย่าลืมดูแลสุขภาพกันด้วยไว้เจอกับผมคลิปต่อไปสวัสดีนะครับ